แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ จาก XTEP นะครับ ที่ส่งอะไรมาให้เรา นี่กล่องสีขาวเลย อ๋อเขาเขียนอยู่ตรงข้างหน้าเลยอะ 160x 7.0 Pro นะครับ นี่กล่องสีขาวเลย 160x 7.0 Pro นะฮะ เสียดายไม่ได้ลองรุ่น 6.0 Pro ผมไม่ได้ลอง ผมลองแค่รุ่น 6.0 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 7.0 Pro โอเค โอ้โห ที่สตันเนี่ยเพราะว่ากลิ่นมันตีขึ้นมา พอเปิดกล่องปุ๊บเหมือนกลิ่นรองเท้ากลิ่น พวกวัสดุพลาสติกอะไรพวกนี้มันตีขึ้นมาแบบ กลิ่นแรงเอาเรื่องเลยอะ ว้าว สีส้ม สวย ในกล่องมีเชือกมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับ สีส้มเหมือนกันนะครับอ้าว ก็ส้มเหมือนกันนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน วางนี้โอเค ละ เชือกวางนี้ก่อน เดี๋ยวเอาข้างนี้ดีกว่า สีส้ม 160x 7 Pro 160x 7 Pro นะครับ ขออนุญาตถอด เชือกเป็นเชือกแบบผ้าถักนะ สีส้มเป็นรองเท้าตัวซิ่งนะครับ ก็ถ้าในตระกูลของในแบรนด์ของ XTEP เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าตระกูลRacing ของเขาเนี่ย มันจะเริ่มต้นที่ 360x 360x มีแผ่นคาร์บอน ถ้ามี X มีคาร์บอนนะ 360x นะครับ 260x ตอนนี้ก็ออกมา 2 รุ่นแล้ว จริงๆ 360x ก็ออก 2 รุ่นแล้วเหมือนกัน 360x เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ไปทางซิ่งได้ด้วยแต่ของคนเท้าล้มนะครับ ผมได้ลองแค่รุ่นเดียวรุ่นแรก รุ่นที่ 2 ผมไม่ได้ลองละ ใส่แล้วรู้สึกไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ลองดีกว่า ไม่ต่อดีกว่า มันก็ดีของมันนั่นแหละ <laughs> แต่ผมแค่รู้สึกว่า แข็งไปนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่รีวิวต่อและรุ่น 2 คิดว่า character มันคงประมาณนั้นนะ 360x นะครับ แล้วก็ 260x ก็เป็นรุ่น Daily Trainer เหมือนกันก็เน้นเท้าคนเท้าปกติใส่แผ่นคาร์บอนนะครับ ตอนนี้ก็ออกมา 2 รุ่นแล้วเหมือนกัน แล้วก็ 160x จริงๆ รุ่น 160x เนี่ยประวัติมันคือออกมานานมากตั้งแต่รุ่นแรกสุดเลย 160x ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูผมเคยรีวิวไว้นะ สีแดง 160x นะครับ แล้วก็ 160x 2 2.0 แล้วก็ ตอนนั้นมันมี 2.0 Pro ด้วยไหม น่าจะมีนะ แล้วก็มี 160x 3 3 3.0 Pro ปัจจุบันเนี่ยมันยังขายอยู่ที่เพิ่งรีวิวไปเอง 3.5 Pro อ่ะ ปัจจุบันนี้ยังขายอยู่เลยนะ แล้วก็ข้ามรุ่น 4 ไปออกรุ่น 5.0 Pro 5.0 5.0 Pro นะครับ 6.0 6.0 Pro ผมรีวิวแค่ 6 แล้วก็มารุ่นนี้ 7.0 Pro นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ราคา 8,000 กว่าบาท ที่เพื่อนๆส่งกันมานะ 8,000 กว่าบาท โอเค เป็น upper เป็นผ้า เป็นผ้า mesh แหละ ผมว่าเป็นผ้า mesh นะครับ ที่โปร่งมากแล้วมองเห็น insole ด้านในแบบชัดเจนมากๆนะครับ คือตอนนี้ผม มองขึ้นมาแล้วก็ส่องทะลุผ่าน upper เนี่ยไปก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามหมดเลย เห็นหมดเลยนะครับ คือเนี่ยมองเห็นกล้องด้วย มองเห็นด้วยนิดหน่อย มองเห็นนิดหน่อย แต่ก็โปร่งครับ โปร่งแน่ๆนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะ เหมือนเป็น ลิ้นรองเท้าเนี่ยมันเย็บติดนะครับ ด้านในด้านข้างของ upper ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้เป็นลักษณะเหมือนผ้ายืด ยางยืดเหมือนผ้า knit เนี่ย ที่มันน่าจะช่วยกระชับแล้วก็ลดการดิ้นของลิ้นรองเท้ามันคงจะไม่ดิ้นไปดิ้นมาเพราะมันเย็บติดหมดเลย มันเย็บติดด้านข้างตรงรูร้อยเชือกนี้ทั้งหมดนะครับ เชือกเป็นแบบไนล่อนเหมือนผ้าถักนะ แล้วก็ถัดมาก็ ดีไซน์ตัว X ขนาดใหญ่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ดีไซน์ตัว X ขนาดใหญ่ แต่ก็ตัดชิ้นส่วนของ X ไม่ให้เห็นชัดมากนะ ก็ดูเท่ดี ด้านข้างตรงนี้เขียนว่า 160X ก็ตัดเหมือนกันไม่ได้ใส่ ชัดๆนะครับ แล้วก็เขียน 7 Pro อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลาย สวยนะดำตัดส้มเนี่ยสวยดีนะครับ โฟมใช้ Xtep Ace Plus เฮ้ย อันนี้ใหม่ใหม่ xtep Ace Plus เป็นโฟม 2 ชั้นและคั่นตรงกลางด้วยแผ่นคาร์บอน แผ่นคาร์บอนเป็น Xtep Power สีทอง ตรงนี้สีทองนะฮะเนี่ย สีทองนะครับ ไม่ต้องสะท้อนแสงแล้วเห็นแสงสีทอง เอาโซก็เป็นเอาโซจำชื่อเทคโนโลยีไม่ได้ แต่ก็มาเต็มๆนะ ตั้งแต่ส้นเท้าถึงหน้าเท้าแบบนี้ นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็เบานิดนึง แต่ก็เจาะตรงนี้หมดเลย เจาะร่องตรงกลางเสาะตรงกลางออก แผ่นคาร์บอนเห็นชัดๆมาก แข็งมากๆนะครับ โอ้โฟมเป็น xtep Ace น่าสนใจ ด้านข้างอุ้งเท้าด้านใน เขียนชัดๆ โลโก้ 160X Propulsive Cushioning System 160X Pro นะฮะ ตรงบริเวณด้านหลังมี pull tab ด้วย จำไม่ได้ว่ารุ่น คือผมไม่มีรุ่น 6.0 Pro ไงว่าเลยไม่รู้ว่ามี pull tab หรือเปล่า นี่มี pull tab ด้วย แล้วก็บุรอบ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เป็นลักษณะเหมือนกับ ผ้า knit รอบข้อเท้าแล้วด้านในก็บุนุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค 9.5 US ครับ 43 EUR นะครับ Made in China ก็ต้อง Made in China สิ แบรนด์จีนจะให้ Made in อะไร ถามแปลกๆ น้ำหนักดีกว่า น้ำหนักเท่าไหร่ 9.5 US 233 กรัมนะครับ 233 กรัมในขนาด 9.5 US เดี๋ยวต้องไปเทียบกับรุ่นอื่น ผมก็ไม่มีรุ่น Pro อ่ะ ผมก็เลยไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูกับเทียบกับ Pro ล่าสุดที่มีก็คือ 3.5 Pro อ่ะ เดี๋ยวขอดู 3.5 Pro ก่อน ว่า 3.5 Pro จะหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อกี้232 ก็ถือว่าไม่หนักนะ กำลังดีนะครับ เป็นรองเท้า racing อ่ะ ก็น้ำหนักก็จะประมาณนี้แหละกำลังดีกำลังดี ไม่ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่ขี้เหร่ครับ 230 3.5 Pro อยู่ที่ 250 คู่นี้ก็เบากว่าประมาณ 20 กรัม ใช้ได้เบากว่า 20 กรัมนะครับ เดี๋ยวลองสวมลงไปเลยแล้วกัน อยากรู้ feeling เป็นไงบ้าง โอเค Xtep Ace นี่มัน โฟม Xtep Ace นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ กลิ้ง กลิ้งไปข้างหน้า กลิ้งดี กลิ้งดี เอียงตัวแล้วล้มเลย กลิ้งดีมาก โฟมเด้ง แรง เด้งแรง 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 มีแรงส่งเสมอนะครับ เมื่อกี้ผมใส่แล้วก็ไซส์เท่ากันกับ 3.5 Pro ใส่เบอร์เดียวกันได้ เพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ใส่ 3.5 Pro มาก็ไปต่อ 7.0 Pro ได้เลยนะครับ โอเค ราคาจำไม่ได้ จำราคาไม่ได้แต่คิดว่า จำไม่ได้จริงๆ 8,000 หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เปิดกล่องแกะกล่องรอรีวิวกันก็แล้วกันนะครับ เอาใครใส่รุ่นนี้แล้วบ้าง ใครลองแล้วบ้าง หรือใครอยากลองบ้างช่วยคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมานะครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย